Imperfect Action ลงมือทำทั้งที่ยังไม่พร้อม ถ้าทำถูกเรื่องชีวิตดีขึ้นได้นะ หลายๆคนคงจะเป็นเหมือนผมที่แบบเราเคยมานั่งคิดหรือมานั่งวางแผนในเรื่องต่างๆ รวมถึงคิดข้อผิดพลาดในอดีต ถ้าได้ทำอย่างนั้นอย่างนี้ชีวิตคงจะดีขึ้นกว่านี้ การนั่งคิดอยู่แบบนี้บ่อยๆ บางครั้งก็ทำให้สมองเราเนี่ยติดอยู่กับการกลัวสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น กังวลไปล่วงหน้า ในหัวคิดอยู่แค่ว่าก็ฉันยังไม่พร้อมอ่ะ ถ้าไปทำสิ่งใหม่ๆ ก็คงเกิดเรื่องแย่แน่เลย ไม่กล้าทำสิ่งท้าทาย สาเหตุที่เป็นแบบนี้เพราะสมองของเราติดอยู่กับ safe zone ที่ต้องรู้สึกปลอดภัยก่อน มันเป็นระบบการเอาตัวรอดในสมองนั่นเอง ซึ่งตัวผมเองก็ไม่ได้ต่างจากคนอื่น ในการเลือกทางเดินชีวิตในหัวผมก็จะคิดถึง safe zone ก่อนเหมือนกัน เลือกทางเดินที่เสี่ยงน้อยๆ หรือไม่พร้อมสำหรับการทำสิ่งใหม่ๆ ยิ่งอายุเยอะเนี่ยเราจะติดอยู่ใน safe zone นานขึ้น เพราะเราเสี่ยงได้น้อยลงจริงๆ แต่ผมอยากให้ทุกคนกลับไปมองดูว่าแท้ที่จริง ชีวิตของพวกเราอ่ะมันไม่มีอะไรสมบูรณ์หรือพร้อมเลยนะในธรรมชาติทุกอย่างล้วนไม่สมบูรณ์แบบ แต่มีการพัฒนาเพื่อปรับปรุงให้ดีขึ้นอยู่เสมอ พอผมคิดได้แบบนี้รวมกับการทบทวนอดีตที่ผ่านมา ผมก็รู้สึกว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ทำสิ่งใหม่ๆ โดยที่ไม่พร้อมมาตลอด แต่ imperfect action ที่ผมทำเนี่ยมันจะผ่านกระบวนการคิดมาระดับหนึ่งแล้วว่ามันน่าจะดีผมก็เลยทำมายกตัวอย่างกันนะข้อแรกก็คือช่อง YouTube Sats and Sound ที่ทุกคนดูกันในตอนนี้ เชื่อไหมครับว่าช่องนี้เนี่ยมันเกิดมาจากความคิดแค่แว็บเดียวของผม ที่อยากจะสร้างช่องพอดแคสต์ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับ Bitcoin แล้วก็การพัฒนาตัวเองผ่านประสบการณ์และความคิดของตัวผมเอง ถามว่าตอนนี้เนี่ยตัวผมร่ำรวยหรือประสบความสำเร็จหรือเก่งในเรื่องต่างๆ เรื่อง Bitcoin ขนาดนั้นไหมก็บอกเลยว่าไม่นะฮะที่ทำช่องเพราะแค่อยากทำแล้วคิดว่าสิ่งนี้เนี่ยมันเกิดประโยชน์ต่อคนอื่นได้เหตุผลง่ายๆแค่นี้เลย ซึ่งพอได้ทำมาสักพักเนาะตอนนี้เนี่ยคลิปที่ผมทำเป็นคลิปที่ 41 ผมเนี่ยได้พัฒนาทักษะที่ต้องใช้ในการทำคลิปไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นการหาความรู้เกี่ยวกับการทำคลิปการหาหัวข้อหรือว่าข้อมูลดีๆ ซึ่งสิ่งนี้นะผมคิดว่ามันได้ขัดเกลาชีวิตขัดเกลาผมเนี่ยเป็นคนที่มี mindset ที่ดีขึ้นแล้วก็รัดกุมมากขึ้นด้วย สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากที่ผมเนี่ยมีความคิด imperfect action ที่ทำช่องในวันนั้น ต่อมาข้อที่ 2 คือการออกกำลังกาย สมัยก่อนเนี่ยผมก็น่าจะเป็นเหมือนคนทั่วไปที่ศึกษาการออกกำลังกายแล้วก็ออกกำลังกายอยู่บ้าง แต่อาจจะไม่ได้สม่ำเสมอมากเพราะว่าบางครั้งเราก็งานยุ่งบางครั้งก็มีนู่นมีนี่ให้ทำหรือบางครั้งเราก็จะอ้างว่าเราไม่มีเวลาใช่ปะแต่พอผมเปลี่ยน mindset เปลี่ยนความคิดใหม่ไปฟังคลิปคลิปหนึ่งผมก็ตัดสินใจว่าฉันจะออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอพอฟังคลิปจบเนี่ยเรารู้ปัญหาของเราเนี่ยว่าสาเหตุอะไรที่เราออกไม่สม่ำเสมอผมก็เลยวางแผนชีวิตใหม่วางโน้ตฮาวในชีวิตใหม่เลยว่าเราจะทำยังไงภายใต้การทำงานเหมือนเดิมเนี่ยมันมีวิธีไหนบ้างที่ทำให้เราสามารถ cardio ได้ตามเป้าหมายสุดท้ายผมก็คิดไปคิดมาแล้วก็ไปซื้อเครื่อง cardio เล็กๆมาราคาถูกๆมา1ชิ้นแล้วก็ซื้อลูกกลิ้งมา1ชิ้นพร้อมกับตั้งเป้าหมายใหม่ว่าหลังจากกลับมาจากที่ทำงานไม่ว่าจะดึกแค่ไหนผมจะต้องออกกำลังกายทันทีตั้งเป้า cardio อย่างน้อย150นาทีต่อสัปดาห์จะเห็นได้ว่าสิ่งที่พูดมาเนี่ยมันเป็นหนึ่งใน imperfect action ที่ผมเนี่ยต้องลงมือทำเลยถ้าไม่เริ่มเราก็จะไม่ได้ทำจริงสักทีการออกกำลังกายช่วงแรกๆเหมือนที่ทุกคนเคยรู้เนาะมันก็จะฝืน ฝืนๆหน่อยแต่พอทำได้อย่างต่อเนื่องทำได้ตามเป้าหมายผมก็สามารถออกกำลังกายได้อย่างอัตโนมัติเลยพอร่างกายดีขึ้นสุขภาพดีขึ้นก็ทำให้ผมเนี่ยมีความสุขมากขึ้นด้วยเห็นไหมถ้าไม่มี imperfect action ในวันนั้นเนี่ยเราก็ยังเป็นคนเดิมที่อ้างว่าไม่มีเวลาไม่ได้ออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องอยู่ดีต่อมาข้อที่ 3 การหารายได้เสริมในปัจจุบันเนี่ยเศรษฐกิจแย่มากถ้ายิ่งหารายได้ได้หลายทางก็ยิ่งดีใช่ไหมเงินเฟ้อก็สูงค่าใช้จ่ายก็สูงทำให้ผมเนี่ยก็มานั่งคิดว่าเราจะหารายได้เพิ่มยังไงได้บ้างหารายได้ทางอื่นเงี้ยแล้วยิ่งต้องเอาเงินไป stack sats ไปออมเนี่ยก็ต้องยิ่งขยันเพราะว่าเงินเฟ้อมันไม่รอใครเงินเฟ้อ 8% เนี่ยไม่ไหวผมก็ได้ไปหารายได้เสริมหลายทางเช่นการออกไปทำงานพาร์ทไทม์ข้างนอกประสบการณ์เรื่องนี้เนี่ยผมเคยทำคลิปเล่าไปแล้วในช่องที่เกี่ยวกับการเจอคน toxic ในที่ทำงานใช่ไหมซึ่งตอนที่ตัดสินใจเนี่ยถามว่าผมมีประสบการณ์ที่จะไปทำงานเคยทำงานแบบนี้มาก่อนไหมก็บอกเลยว่าไม่แค่อยากลองไปทำแล้วก็เรียนรู้งานครับก็เป็นการตัดสินใจแบบ imperfect action อีกแล้วซึ่งการทำพาร์ทไทม์ในครั้งนี้นะนอกจากได้เงินแล้วเนี่ยผมยังได้ประสบการณ์อื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ในการทำงานหรือการอยู่กับคนการ manage คนหรือการมองคนการอยู่ร่วมกับคน type ต่างๆในที่ทำงานมันมีค่าอยู่นะต่อมาข้อที่ 2 คือการทำคลิป Affiliate ในแพลตฟอร์มต่างๆใครเริ่มทำคลิปขายของคลิป Affiliate แรกๆเนี่ยน่าจะไม่มีความพร้อมแน่นอนเพราะถ้าเราไม่เคยทำมาก่อนเนี่ยมันจะวุ่นวายมากทุกคนไหนจะต้องหาสินค้าทำคลิปทำลิงก์ทักษะการพูดการตัดต่อทำคลิปให้น่าซื้อน่าเชื่อถือไหนจะต้องมีวินัยในการทำคลิปบ่อยๆอัปโหลดวิดีโอไหนจะต้องศึกษาแนวทางในการทำคลิปที่ healthy ต่อแพลตฟอร์มทำผิดกฎโดนแบนฉ่ำนะไม่คุ้มต้องทำให้ได้ในระยะยาวช่วงแรกอะแทบจะไม่ได้ตังค์เลยทุกคนมันต้องทำสักพักอะถึงจะแบบได้นิดๆหน่อยๆมาแล้วถ้าใครทุนหนาก็อาจจะต้องยิง ad อีกแต่ตัวผมเป็นสายออร์แกนิกเนาะทำคลิปแบบไม่ยิง ad ผมรู้สึกว่ามันเปลืองตังค์เปล่าๆยิง ad เราค่อยๆทำค่อยๆสะสมดีกว่า healthy กว่าในระยะยาวไม่ว่าจะเป็นงานออฟไลน์ที่ได้เงินเป็นชั่วโมงหรืองานออนไลน์ที่ผมทำทุกอย่างล้วนแต่เกิดจากการตัดสินใจลงมือทำทั้งที่ยังไม่พร้อมทั้งนั้นทุกๆทักษะเนี่ยมันจะทำให้เราเกิดกระบวนการเรียนรู้และเกิดความชำนาญมากขึ้นทำให้ผมรู้ว่าเราเนี่ยชอบอะไรหรือว่าสิ่งไหนที่เราสามารถเอาไปต่อยอดได้บ้างถ้าเราไม่ได้ทำอะไรใหม่เลยกลัวกับทุกอย่างชีวิตเราก็จะไม่พัฒนาเชื่อเถอะว่าการมองโลกหรืออยู่ในมุมมองแบบใหม่ๆเนี่ยมันดีกว่าที่คิดนะครับทุกคนพูดข้อดีมาเยอะมากแต่ว่า imperfect action เนี่ยมันก็ไม่ได้ดีทุกเรื่องนะที่ผมยกตัวอย่างมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นการเริ่มการทำสิ่งใหม่ที่มีประโยชน์กับเราทุกอย่างมันผ่านกระบวนการคิดมาแล้วว่าสิ่งที่ทำมันส่งผลดีแต่ถ้าเราไปทำ imperfect action ทำในเรื่องที่ไม่พร้อมที่แย่ๆเช่นตัดสินใจกู้เงินมาทำธุรกิจแบบไม่คิดให้ดีหรือการผ่อนบ้านผ่อนรถโดยที่เราไม่เคยทำรายรับรายจ่ายไม่รู้อะไรเลยเซ็นไปง่ายๆโดยคิดว่าฉันมีเงินตอนนี้ฉันผ่อนไหวถ้าแบบนี้บอกเลยนรกจะถามหาเพราะมันจะเกิดภาระระยะยาวถ้าใครผ่านได้ก็โชคดีแต่ถ้าหากใครผ่านไม่ได้คุณจะติดกับดักแล้วก็จะเหนื่อยกับชีวิตต่อไปมากๆการเป็นหนี้ไม่สนุกนะบอกก่อน imperfect action มันดีแหละแต่เราต้องคิดหน้าคิดหลังให้ดีว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันส่งผลกระทบไหมไม่ใช่ว่ามันจะดีกับทุกเรื่องถูกไหมไม่ใช่ไม่พร้อมทำทุกเรื่องไม่ใช่ต้องแยกเรื่องด้วยจ้ะมาสรุปข้อดีของ imperfect action หรือว่าลงมือทำในสิ่งที่ไม่พร้อมกันข้อแรกเอาชนะความกลัวและความลังเล หลายครั้งที่เราจะไม่กล้าเริ่มทำอะไรใหม่ๆเพราะกลัวล้มเหลวใช่ปะกลัวว่าผลลัพธ์มันจะออกมาไม่ดีแต่ imperfect action เนี่ยมันจะทำให้เราก้าวข้ามผ่านความรู้สึกพวกนั้นไปได้แต่ถ้าลงมือทำจริงๆเนี่ยเราจะรู้ว่าไอ้ความรู้สึกพวกนั้นน่ะมันเป็นเรื่องที่อาจจะไม่จริงก็ได้เพราะว่าเป้าหมายจริงๆมันอาจจะไม่ใช่ผลลัพธ์แต่มันคือการที่เราเนี่ยได้เริ่มทำอะไรจริงๆต่างหาก point มันอยู่ตรงนี้หยุดกลัวหยุดลังเลได้แล้วถ้าสิ่งนั้นมันมีประโยชน์อะเริ่มทำได้เลยเว้ยต่อมาข้อที่2ได้เรียนรู้และแก้ไขไปในตัวเมื่อคุณเริ่มลงมือทำคุณจะได้เห็นสิ่งผิดพลาดและก็เห็นสิ่งที่ต้องปรับปรุงจริงๆการเรียนรู้จากการทำจริงปฏิบัติจริงมันดีกว่า efficacy มากกว่าการนั่งวางแผนอยู่อย่างเดียวเพราะเราทำจริงเราเห็นผลจริงไงแก้ก็แก้จากผลจริงเลยpractical กับเราด้วยซึ่งสิ่งนี้จะนำไปสู่การพัฒนาและการแก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุดและตรงจริตกับเราเหมือนคำพูดนึงบอกว่าคนที่ไม่เคยทำผิดคือคนที่ไม่เคยทำอะไรเลยต่อมาข้อที่3สร้างแรงผลักดันในชีวิตในการเริ่มต้นทำสิ่งเล็กๆแม้จะไม่สมบูรณ์แบบก็เหมือนการสร้างแรงผลักดันหรือโมเมนตัมที่ทำให้คุณเนี่ยอยากทำสิ่งนั้นต่อไปเรื่อยๆแม้ว่า process คืบหน้ามันจะแค่นิดเดียวอะไรเงี้ยแต่มันก็ทำให้เราเนี่ยรู้สึกมีกำลังใจแล้วก็มี inspire ในการก้าวหน้าไปข้างหน้าตัวอย่างของผมชัดๆเลยเหมือนการออกกำลังกายการทำคลิป affiliate การหารายได้เสริมการศึกษาเรื่อง Bitcoin หรือทำช่อง Sats and Sound อย่างเงี้ยมันก็มี drive มี inspire ให้ผมทำไปเรื่อยๆต่อมาข้อที่ 4 ประหยัดเวลาในชีวิตการที่ต้องรอให้ทุกอย่างมัน perfect ก่อนลงมือทำเนี่ยมันเป็นจริงได้ยากเพราะว่าในโลกนี้เนี่ยมีปัจจัยหลายอย่างเยอะมากใช่ไหมการที่ต้องรอแบบนั้นกลายเป็นว่าเราเนี่ยจะไม่ได้ทำอะไรเลยซึ่งบางครั้งมันก็เป็นสิ่งที่เปล่าประโยชน์ไปเชื่อเถอะการลงมือทำวางแผนและแก้ปัญหาไปเลยเนี่ยประหยัดเวลาชีวิตได้มากกว่าเยอะเพราะถ้าเรามานั่งวางแผนโดยไม่ทำอะไรเลยอ่ะเราก็จะมี condition มากมายที่ไม่รู้จริงหรือเปล่าอย่างเงี้ยเสียเวลาชีวิตต่อมาข้อที่ 5 เพิ่มโอกาสในการค้นพบสิ่งใหม่ๆข้อนี้ดีมากๆเมื่อคุณได้เริ่มลงมือทำคุณก็จะพบเส้นทางใหม่ๆวิธีการใหม่ๆหรือแม้แต่ความชอบใหม่ๆสิ่งที่เราเอาไปต่อยอดได้โดยที่เราไม่เคยคิดมาก่อนหลายๆคนเนี่ยสร้างธุรกิจหรือสร้างความชอบจาก imperfect action แบบนี้แหละเราอาจจะค้นพบ potential ใหม่ๆของเราที่เราไม่เคยรู้ก็ได้ต่อมาข้อที่ 6 imperfect action ทำสิ่งที่ไม่พร้อมมันดีแหละแต่ว่าต้องทำให้ถูกเรื่องข้อนี้สำคัญที่สุดผมเน้นย้ำตั้งแต่ต้นคลิปการทำอะไรโดยไม่พร้อมถึงจะมีความเสี่ยงแต่ถ้าเราวางแผนแล้วก็ผ่านกระบวนการคิดที่ดีมาแล้วมันจะช่วยลดเรื่องแบบนั้นได้แล้วก็รับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้คือบางคนพอฟังคิด inspire มากเลยไม่พร้อมใช่ไหมฉันไม่พร้อมฉันทำทุกอย่างไม่ใช่นะต้องวางแผนแล้วก็ทำให้ถูกเรื่องเพราะถ้าทำผิดเรื่องเนี่ยเราจะเหนื่อยไปทั้งชีวิตเหมือนที่บอกว่าพวกกู้เงินซื้อบ้านซื้อรถทำธุรกิจที่แบบเราไม่โอเคอย่างเงี้ยก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้นะก็อยากจะฝากให้ท่านผู้ฟังทุกคนเนี่ยลองมาแชร์ประสบการณ์กันว่ามีสิ่ง imperfect action ลงมือทำสิ่งที่ยังไม่พร้อมแบบไหนบ้างที่ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นหรือมีบทเรียนอะไรต่างๆก็มาแชร์กันได้สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ